พระสมเด็จปรกโพนี้ดีมาก ไปทางไหน มึงเอาติดตัวไปด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับหมอเฉลียวและนายสมาน เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าของหลวงพ่อ ซึ่งได้บันทึกไว้เป็นคำบอกเล่าของหมอเฉลียว คำว่าผมต่อไปนี้หมายถึงหมอเฉลียว วันหนึ่งหลวงพ่อจะไปซื้อปูนซีเมนต์ที่ตลาดตาคลี หลวงพ่อนัดผมไว้ โดยนัดรถนายสมานกะจะไปด้วยกัน พอรถมาถึงวัด หลวงพ่อเตรียมสะพายย่าม เดินมายืนอยู่หน้าหัวบันได แล้วท่านก็ยืนหลับตานิ่งสักครู่ ท่านก็พูดกับผมว่า มึงไปเถอะ กูไม่ไปหรอก แล้วหลวงพ่อก็กลับเข้ากุฏิ เรียกผมไปหา ควักสมเด็จปรกโพในย่ามให้ผมองค์หนึ่ง พร้อมกับเงินที่จะไปซื้อปูนซีเมนต์ และท่านพูดกับผมว่า มึงระวังให้ดี ทิดหมานมันขับรถยังไงไม่รู้ กูไม่อยากนั่งไปด้วย กูจะสวดมนต์ให้ ผมเลยต้องไปสองคนกับทิดหมาน ผมนั่งมาในรถก็ระวังตัวตลอดเวลา เพราะหลวงพ่อเตือนเอาไว้ นายสมานก็ขับรถดี ไม่รีบร้อนอะไร พอมาถึงตลาดตาคลี ใกล้จะถึงโรงปูนซีเมนต์ ก็มีรถปิกอัพคันหนึ่ง บรรทุกคนโดยสาร แซงขึ้นหน้าแล้วจอดชิดซ้ายทันที พร้อมทั้งเปิดประตูออกมา นายสมานเลยปาดประตูให้เสียเลย ผมใจหายหมด แต่กลับไม่มีเรื่องอะไร เพราะรถปิกอัพเขารู้ตัวดีว่าเขาผิด ผมก็นึกถึงหลวงพ่อเตือนมา ต่อไปนี้คงจะไม่มีอะไรอีกแล้ว ขากลับรถก็บรรทุกปูนมาด้วย ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอมาถึงบ้านร่องแห้ว จวนจะถึงวัดอยู่แล้ว ผมก็นั่งเพลิน ไม่ได้ระวังอะไร บังเอิญมีควายตัวหนึ่ง วิ่งขึ้นมาบนถนนอย่างกระทันหัน นายสมานจึงเบรกไม่ทัน ชนควายดังตุ้ม ไฟรถแตกกระจาย แต่รถก็ไม่เสียหายอะไร นายสมานเขาโมโห ลองถามชาวบ้านว่า ควายตัวนี้เป็นควายของใคร แต่ก็ไม่มีใครรับเป็นเจ้าของ ผมก็เลยบอกกับนายสมานไปว่า ไปเถอะ อย่าไปเอาเรื่องอะไรกับเขาเลย ตกลงเราก็กลับกัน พอรถขับไปถึงวัด หลวงพ่อเดินแนวมาหาผมทันที ท่านถามว่าเป็นยังไงบ้าง ผมก็เลยแกล้งยั่วหลวงพ่อว่า ไม่เป็นอะไร ดูที่ตารถสิครับ หายไปข้างหนึ่ง นั่นไง หลวงพ่อก็พูดว่า กูว่าแล้ว แล้วก็ถามผมว่าไปชนอะไรมา ผมก็ตอบไปว่า ชนควายนะสิ ดีว่าไม่ตกถนนตาย หลวงพ่อก็หัวเราะว่าไม่ตายหรอกพระสมเด็จปรกโพนี้ดีมากไปทางไหนมึงเอาติดตัวไปด้วยเถอะจะดี ต่อมาพอมีแขกมาหาหลวงพ่อผมก็แนะนำให้เขาเอาไปเขาเอาไปไว้ใช้แขกบางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบติว่าใหญ่เลยต้องเอาพิมพ์เล็กให้ใครเขาไปบางคนก็ไม่ชอบอีกชอบเหรียญและแหวนนิ้วเขาว่าใช้ได้เลย หลวงพ่อได้ยินแค่พูดหลายอย่างหลวงพ่อก็นั่งเฉยพอแขกไปแล้วท่านก็พูดกับผมว่ามึงเก็บไว้เยอะๆนะเพราะสัญลักษณ์ปรกโพนั้นเปรียบเสมือนร่มโพมีแต่ความร่มเย็นต่อไปจะหายากราคาก็จะแพงเพราะมีคนเอาไปก็มั่งมีเขารู้เองแหละว่าดีว่าแต่มึงอุตส่าห์เก็บไว้เถอะดี กูอยู่ที่วัดนี่แหละไม่ได้ไปไหนมึงมีอะไรก็มาหากูที่วัดนี่แหละ อีกหนึ่งเรื่องราวขอเท้าความครับผมชอบเรื่องพระเครื่องมาตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบครับก็ดูไปเรื่อยหลวงปู่โน่นหลวงปู่นี่ตามประสาเด็กๆที่ชื่นชอบในอภินิหารแต่พอดีอาคนหนึ่งแถวแถวบ้านเขานับถือหลวงพ่อกวยแกก็ชอบไปเช่ามาทั้งแหวกม่านเหรียญรูปถ่ายผมก็เลยชอบไปขอแกดูแต่ยังเด็กอยู่ไม่มีตังครับเลยได้ดูอย่างเดียว แล้วก็ได้มาอ่านประวัติหลวงพ่อในนะโมจึงเกิดความศรัทธาอยากมีพระหลวงพ่อไว้บูชาบ้างคุณอาท่านนี้ก็เลยหยิบรูปสกส ปีใหม่ที่ทางวัดเคยส่งมาให้แกเอามาให้ผมแต่คำหนึ่งที่ผมชอบอาคนนี้พูดมากคือ เชื่ออาสิอาเช่าพระหลวงพ่อไปกี่บาทหลวงพ่อให้คืนหมดเลย มารู้ที่หลังว่าเมื่อไหร่ที่แกเช่าพระหลวงพ่อกวยแกต้องถูกหวยทุกทีแล้วได้เงินมาใกล้เคียงกับราคาพระที่เช่าด้วยครับ หลังจากนั้นผมก็เริ่มมองหาพระที่ทำใหม่ๆของทางวัดแล้วก็ห้อยบูชาจำได้ว่าเป็นพระพิมพ์แหวกม่านทรงเจดีย์ปีสามเก้าแต่ต้องยอมรับครับตามประสาเด็กๆเมื่อขอนู่นนี่นั่นไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนหลวงพ่อนู่นห้อยอาจารย์นี้ไปเรื่อยตามประสาครับแต่ในใจก็ยังนับถือหลวงพ่ออยู่ลึกๆจนวันเดือนเคลื่อนคล้อยมาถึงประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มรสุมชีวิตหลายอย่างเริ่มเข้ามามีปัญหาชีวิตให้ขบคิดอยู่ตลอดมองไปทิศทางใดเริ่มมืดลงจึงไปเปิดกล่องพระที่ตนมีอยู่หยิบเหรียญเดิมบางของหลวงพ่อและพระสวรรค์ยืนซึ่งทั้งสององค์นี้พี่ที่เคารพท่านหนึ่งให้มาฟรีๆเพราะเห็นเรานับถือหลวงพ่อท่าน ตกดึกผมก็เอาเหรียญเดิมบางของหลวงพ่อมาใส่ไว้ในมือแล้วอธิษฐานขอให้ช่วยเหลือลูกด้วยให้พบทางออกโดยที่ไม่ต้องเดือดร้อนมากกว่านี้เมื่อคิดได้ดังนั้นผมก็ตั้งมั่นไว้ในใจว่าจะยึดเอาหลวงพ่อเป็นที่พึ่งดุจบิดาคนที่สองเคารพศรัทธาแบบจริงจังและจริงใจจะห้อยเหรียญเดิมบางเหรียญนี้แหละติดตัว หลังจากนั้นผมก็ใช้ชีวิตแสวงหาโอกาสให้ตัวเองถึงแม้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่เห็นแบบชัดเจนแต่ผมก็ยังมั่นใจ ว่าหลวงพ่อยังไงก็ต้องช่วยผมแน่นอน หลังจากนั้นชีวิตผมก็เริ่มดีขึ้นมาเป็นลำดับมีโอกาสทำงานที่รักมีผู้ใหญ่เปิดทางให้โอกาสหลายๆเรื่อง จนมาถึงคืนหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นคืนที่ผมไม่เคยลืมคืนนั้นผมฝันว่าผมได้นั่งอยู่หน้าหลวงพ่อกวยบนกุฏิไม้หลังหนึ่งภายในวัดนั่งห่างจากท่านประมาณ สามถึงสี่ เมตรในฝันนั้นผมก้มลงกราบพื้นและร้องไห้พูดออกมากับหลวงพ่อว่าผมน้อยใจในวาสนาที่เกิดมาไม่ทันได้กราบหลวงพ่อตอนมีชีวิตไม่ได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์กันในฝันนั้นผมรู้ด้วยว่าหลวงพ่อมรณภาพไปแล้วแล้วผมก็ร้องไห้เสียใจเป็นการใหญ่ ทันใดนั้นหลวงพ่อก็กวักมือเรียกผมให้เข้าไปหาท่านใกล้ๆผมก็คลานเข้าไปกราบที่ตักของท่านพร้อมร้องไห้พูดตัดพ้อชะตาชีวิตที่เกิดไม่ทันหลวงพ่อเช่นเดิมแล้วหลวงพ่อท่านก็พูดกับผมว่า กูอยู่ที่วัดนี่แหละไม่ได้ไปไหน มึงมีอะไรก็มาหากูที่วัดนี่แหละ แล้วท่านก็เอามือลูบหัวผมรุ่งเช้าผมตื่นขึ้นมาแต่ความฝันนี้ผมจำได้ติดตาทุกอย่างทั้งอากัปกิริยาและคำพูดของหลวงพ่อ นึกได้แบบนี้ก็คิดว่าหลวงพ่อไม่ทิ้งผมแน่จึงจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวต่อรูปของหลวงพ่อที่บ้านขอฝากชีวิตและจิตใจไว้กับหลวงพ่อแม้นเกิดชาติใดขอเกิดเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทุกชาติไป จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งทุกข์ และนับตั้งแต่เหตุการณ์วันนั้นสิ่งงดงามหลายอย่างเข้ามาในชีวิตของผมมากมายผมเชื่อลึกๆว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อมาช่วยผมแน่ๆทุกวันนี้ผมพยายามตอบแทนพระคุณหลวงพ่อโดยการทำนุบำรุงวัดในรูปแบบต่างๆเท่าที่ผมจะทำได้และเผยแพร่ประกาศเกียรติคุณของหลวงพ่อให้คนที่ผมรู้จักได้รับทราบแต่มีสิ่งหนึ่งที่เมื่อใดผมเล่าออกไปทุกครั้งและยังทำให้ผมขนลุกเพราะความปลื้มปิติจนถึงทุกวันนี้นั่นก็คือความฝันที่ได้ไปกราบที่ตักหลวงพ่อในคืนนั้นด้วยครับ ขอยืนยันจากใจด้วยความสัตย์ว่าสิ่งที่ผมถ่ายทอดมาตามจริงทุกประการครับ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของภาพและที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาและเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์